ใส่กระถางพลาสติก ไซส์เนี่ย12 นิ้วนี่กำลังดีเป็นดินร่วนปนทรายระบายน้ำดีมีอินทรีย์วัตถุพอประมาณนะคะ แล้วก็ไปขุดเอาดินตามบ้านเนี่ยแหละแล้วก็เอามาดิน สำเร็จมาผสมหน่อยแล้วก็ใส่ ปุ๋ยหมัก มีบุญมีบุญโอ้ยถูไถไปละ มีบุญมีบุญ no no เป็นกรรม เขาก็ทนร้อนทนแล้งทนแดดอยู่นะคะแต่ถ้า เขาปลูกเลี้ยงเพื่อการค้าเนี่ยเขาก็จะ ให้โดนแสงไม่มากนะแสงประมาณ 60-70% นี่กำลังดีนะคะ เพราะว่าถ้าโดนแสงเยอะไปเนี่ยใบก็จะไหม้นะเหมือนต้นที่โซน ที่อยู่หน้าบ้านนะเราก็จะไปย้ายมานะแยกหน่อแล้วก็รีโนเวทใหม่นะคะน่าสงสารใบก็ไหม้แล้วก็โซนหน้าบ้านนี่เป็นแบบ โซนทางทิศตะวันตกนะช่วงบ่ายๆนี่ก็แดดแบบโหฮารุโหดมากเนี่ยก็จะเป็น